Super Trader Republic Reality Reality ที่จะติดตามชีวิตการลงทุนของตัวแทนสมาชิก หก สายอาชีพจาก Super Trader Republic วันนี้เราจะมาทำความรู้จักตัวแทนกลุ่มพนักงานออฟฟิศที่สนใจมาลงทุนในหุ้น เราไปทำความรู้จักกับเขาเลยครับ
ชื่ออัญชลี ตปนิยทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อโอค่ะ อาชีพก็เป็นพนักงานประจำอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ลักษณะงานส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะประชุมเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาต้องมาดูหน้าจอของเรื่องของหุ้นทั้งวันนะคะ ไม่ไม่สามารถดูได้เลยค่ะ เข้ามาในตลาดเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรก็ได้ที่ได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากประจำนะคะ ตอนนั้นก็ไม่มีความรู้ว่ามันมีเรื่องตลาดหุ้น ก็มีพี่คนนึงแนะนำให้เข้ามาในตลาด ตอนแรกๆก็เป็นการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ก่อนที่มากกว่าเงินฝากประจำ เสร็จแล้วค่อยขยับจากตราสารหนี้มาเป็นหุ้น ก็รู้สึกว่าเออเราเลือกซื้อหุ้นที่เรารู้จัก แล้วก็ซื้อหุ้นที่พี่เขาแนะนำมานะคะ แล้วก็ซื้อก็เก็บไว้ ผลที่ได้ตอนนั้นก็รู้สึกบางตัวก็ดี บางตัวก็ได้มาเป็นหลายเท่าอะนะคะ ก็รู้สึกพอใจในในตอนนั้น อืม เพราะว่าบางตัวซื้อมาแล้วรู้สึกขาดทุนก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี แต่จริงๆแล้ว total port อะ บางตัวดูแล้วกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเนี่ย บางทีเราก็ อ่ะ โอเค เราชะล่าใจเราก็ปิด แล้วก็มาเปิดดูอีกทีนึง ในช่วงระยะเวลานึงมาเปิดอีกทีนึงก็เท่าทุน
อืม
สักพักนึงมาเปิดดูอีกทีนึงก็ติดลบ รู้สึกใจแป้วเหมือนกันนะคะ ว่าตอนที่เราเป็นบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำไมเราไม่ได้เอากำไรตรงนั้นเนี่ย ขายออกมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ เราอยู่ตลาดนี้เราต้องเข้าใจ แล้วเราต้อง
ศึกษามันให้มากกว่านี้
ศึกษา ใช่ ศึกษาให้มากกว่านี้ค่ะ
แล้วการเป็นพนักงานออฟฟิศมีข้อดีข้อเสียต่อการเทรดยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรามีรายได้ประจำ มีความมั่นคงในเรื่องของรายได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีเงินเก็บบางส่วน แต่ถ้าเราจะเอาเงินเก็บตรงนี้ไปเปิดธุรกิจส่วนตัว เราก็ต้องทำการบ้านหลายอย่าง อย่างเช่นหาธุรกิจอะไรที่เราควรจะต้องทำใน ใน ในสถานการณ์เวลาแบบนี้ ถ้าเราไม่เปิดธุรกิจส่วนตัวเราจะทำอะไร ให้เงินเก็บของเราอะงอกเงยนะคะ แล้วเราก็มามองในตลาดหุ้น เรา เราใช้เวลากับทำงานประจำ แล้วเราถ้าเราเทรด คนอื่นเขาก็คงมองเราไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ว่าถ้าเกิดสมมติเราเทรดไปเนี่ย
เหมือนใช้เวลางาน
ใช้เวลางานไปทำอย่างอื่น ในระหว่างวันเนี่ย trigger bid offer ดูไม่ได้เลย เปิดได้อย่างเดียวว่าราคาที่ตั้งไว้ในใจ ถ้ามันได้เท่านี้ ถ้ามันราคาไปเกินนี้ เราจะซื้อทันที เราดูแค่นั้น
เคยมีไหมครับที่แบบว่าเทรดแล้วเข้าประชุมออกมาอีกทีนึงเอ้ยร่วงแบบเคยมีไหมประสบการณ์นั้น
ก็ก็ ก็ ก็ที่ผ่านมานี่ก็ <laughs> เข้าไปนี่
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างฮะ
ออกมานี่ติดลบแบบพอร์ต สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็รู้สึกว่า อืม ต้องยอม cut เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงไปอีกเท่าไหร่ เราก็สั่ง marketing ขายหมด
คือตอนเข้าก่อนเข้าไปนี่กำไรหรือเปล่าหรือว่ายังไง
จริงๆตอนที่เข้าไปตอนเกิดเหตุการณ์นะคะ ก็ ก็กำไรอยู่นะคะ พอหลังจากมีเหตุการณ์เริ่มมีข่าว สองสาม วันก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้พอร์ตติดลบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยต้องตัดใจค่ะ ขายหมด แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่
นั่นคืออุปสรรคอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเราได้ดูหรือได้เห็นหรืออะไรเงี้ย เราคงจะมีการทำ ทำ action อะไรบางอย่างกับมันได้เองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
วางแผนจะเป็น full time trader ไหมครับ
<laughs> ก็ถ้าคิดว่าเรามาทางนี้แล้วเราประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็อยากจะเป็น full time trader เหมือนกัน เพราะว่าจากการที่เราศึกษาจากการที่เราอ่านทุกคนทำได้ เราก็ต้องทำได้ค่ะ
ร่วมติดตามและให้กำลังใจ คุณโอ ตัวแทนพนักงานออฟฟิศได้ที่แฟนเพจ Super Trader Republic แล้วเส้นทางชีวิตการลงทุนของเหล่าตัวแทนสมาชิกทั้ง หก ท่านจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในตอนหน้า Super Trader Republic Reality